เริ่มฝึก เริ่มฝึก เริ่มฝึกครับ
ไอ้กระจอกแท้ก็ได้
เต้ยโศก เต้ยโศกให้แน่ เต้ยโศก ยกมือจะได้อยู่ข้างเวที คนม่วนแล้วก็ม่วนอีหลี แต่หมอลำนี้มันทุกข์ก็ตาย ไปนายแต่ต้องทำใจ จังใดก็ได้ฟังเด้อสู่ฟัง จักขอหยังลำลือลำไหล ถืกใจสาสู สิสู้อดเอาดอกนา เต้ยโศกเครื่องน้ำหูน้ำตา ตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย สดายคอนแม่เอ้ย นาครอ อาปองเอ้ย เอ้ย ให้ฮอบท้องเฮ้ย แม่มเนียนด่าเลย โอ้ย อาปองกรอกมัว อาปองเอ้ย กรอก คนที่ไรยบบ่ปรึกหน้าศพไง คนที่ไรยบบ่ปรึกหน้าศพไง มันเด้งเข้าหน้าไง ไม่เอาเด็กมันหลอกตา เฮ้ย
เฮ้ย เด็กนายลุกขึ้นเต้น
เฮ้ย เข้าใจรับประเทศหับคือคนแม่กรอกไง หับคือคนดีกรอกทางไง ยกได้จับแต่มอเตอร์ไซค์อะเด้อ ได้แต่โป้งกระมุม
การข่าวนะครับ ในวันนี้ที่หน่วยฝึกทหารใหม่จังหวัดทหารบกสระบุรีนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเป็นจุดที่มีน้ำแข็งนะครับ ผมปกคลุมอยู่ทั่วพื้นดินนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ผมเป็นภูเขานะครับ ผมที่มีหิมะนะฮะโดยปกคลุมโดยทั่วนะครับ และตอนนี้นะครับ ผมอากาศติดลบอยู่ที่ 39 องศานะครับ ผมบริเวณโดยรอบนะครับ ผมสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่แถวนี้อาศัยอยู่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากที่นี่นะครับมีบรรยากาศที่หนาวเย็นมากๆเลยนะครับ ผมตัดที่กล้อง 2 ครับ และตอนนี้นะครับผมบริเวณโดยรอบนะครับ ผมพื้นหญ้านะฮะที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่พื้นหญ้านั้นเกิดไม่ได้แล้วนะครับ ผมเพราะว่าในบริเวณโดยรอบมีแต่น้ำแข็งนะครับ แต่จากการวิเคราะห์นะครับ ผมจากนี้ถึง 30 ปีข้างหน้านะครับ น้ำแข็งบริเวณนี้จะหมดสิ้นไปนะครับ ผมเหลือเพียงแค่น้ำนะฮะ แล้วน้ำจากที่นี่ครับจะปะทุขึ้นมานะครับ ผมเกิดการก่อตัวของน้ำนะครับมากขึ้น จากน้ำแข็งละลายเป็นน้ำแล้วจะท่วมโลกภายในเวลาเพียง 10 ปีนะครับผม 10 ปีข้างหน้านี้นะครับผมอาจจะเห็นน้ำบริเวณนี้นะครับ ผมกลายเป็นน้ำที่เอ่ออยู่ทั่วโลกนะครับ ผมอาจจะเกิดภัยวิกฤตนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะครับ รวมถึงอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ผมหรือที่เรียกว่า global warming โลกร้อนนั่นเองนะครับผม และตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับ ผมรักษาโลกนะครับ ผมลดการปล่อยแก๊สมลพิษต่างๆนะครับ ผมเพื่อประเทศไทยของเรานะครับ โลกของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ผม และผมตอนนี้นะครับ ผมก็ขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ ทีวี 360 องศา สวัสดีครับ
เลิกฝึก เลิกฝึก เลิกฝึกครับ